เห็นไหมจ๊ะว่า เวลามันเหลือนิดเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนิดเดียวที่เหลือเนี่ยทำอย่างไรเราจะบริสุทธิ์ที่สุดตั้งแต่เราเกิดมา ถึงจะถูกหลักวิชาณตอนนี้เนี่ยเราหมดเวลาที่จะไปคิดแบบทางโลกแล้ว เพราะเรายังมีเวลาที่จะคิดแบบทางโลกเนี่ยอีกเยอะ และก็เคยคิดมาแล้ว คือคิดแล้วกลุ้ม นี่นะจ๊ะณเวลานี้ต้องคิดแบบ บรรพชิต เพราะเรากำลังจะมีเพศต่างจากบรรพชิตแล้วตอนนี้เรามาครึ่งทาง อยู่ในชุดธรรมทายาทปลงผมอย่างเรียบร้อยแล้วมีความพร้อมที่จะ เข้าสู่เพศบรรพชิตแล้ว เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วเพราะฉะนั้นต้อง คิดแบบพระแล้วแหละ คิดดีพูดดีทำดี ให้ใจมันใสๆบริสุทธิ์ทั้งง่ายที่สุดก็นึกถึงพระ ในตัวเลยอย่างนี้นะจ๊ะ ลืมตาดูนึก แล้วก็หลับตานึกโดยที่ว่า เรา จะบวชแล้วเนี่ยเรานึกถึงพุทธปฏิมากร ตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือแทนพระธรรมกายในตัวของเราเนี่ยยังพอจะนึกได้ไหม บางคนอย่างเราเนี่ยนึกอะไรก็นึกได้ นึกเพิ่มอีกสักสิ่งหนึ่งเนี่ยเราจะนึกได้ไหม เรานึกอะไรเราก็นึกไปเถอะนึกไปเรื่อยๆแต่เพิ่มอีกสิ่งหนึ่ง ดวงใสๆหรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งเห็นไหมจ๊ะมันไม่ได้เป็นภาระอะไรเลย ก็เพิ่มความนึก แล้วก็เปลี่ยนที่นึกแทนที่จะนึกที่สมองก็มานึกที่กลางท้อง ก็ ง่ายๆแค่นี้เองอย่างนี้นะจ๊ะ